สวัสดีครับ ผมเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบ ผมได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่หลังโรงเรียนครับ หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ 17 ถึง 19 หอพักจะมี2ชั้นนะครับ ผมได้ห้องข้างล่างห้องที่2หลังห้องผมจะเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญ ร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ซอย3เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอครับ ผมชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มทำแบบนี้เป็นประจำ วันแรกที่ผมปั่นจักรยานเพื่อจะไปซื้อของ ผมปั่นไปซอยที่ 19 ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย มันเห่า เห่าน่ากลัวมากครับ วันต่อมาผมก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เปลี่ยนซอยครับ เป็นซอยที่ 18 ปรากฏว่าไม่ต่างกับซอยที่ 19 เลย วันต่อมาผมก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก ทีนี้ผมปั่นไปซอยที่ 17 ในขณะที่ปั่นไป ก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับ2ซอยที่ผ่านมาหรือเปล่า ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เห่าก็ไม่มีครับ บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น มันดูรกร้าง ต้นไม้ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์เต็มไปหมด บริเวณนั้นมีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลังทำให้ดูวังเวงมาก แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมา ผมก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้เป็นประจำครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง MSN ดังขึ้นมา เป็นเพื่อนที่ทักมาครับ บอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน ผมก็เลยหยุดเล่นเกม แล้วก็เปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากแล้ว ผมก็เปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นไม่ได้เปิดเลยนะครับ อ๋อลืมบอกไป ผมนั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังผมก็จะเป็นเตียง ผมเปิดประตูหลังห้อง และประตูห้องน้ำไว้ครับ ส่วนประตูทางเข้า จะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฟากเพื่อนเนี่ยก็มีอยู่กัน 5-7 คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร ผมก็บอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดูครับ คุยกันได้สักพัก ผมเลยบอกว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำพูดเสร็จผมก็ลุกเข้าห้องน้ำพอกลับมา ปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว ผมเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร ผมบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ยังถามย้ำอีกครับ ว่าอยู่กับใคร ผมก็ยังยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ เพื่อนตัดสินใจบอกว่า ตอนที่ผมเข้าห้องน้ำไปแล้ว เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีเทา ผมไม่เชื่อที่เพื่อนพูด ปรากฏว่าเพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน ผมเห็นก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน ว่ามันคืออะไร ผมมีรูปให้เพื่อนๆได้พิจารณาด้วยนะครับ ขอย้ำนะครับ ว่าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น พอตื่นเช้ามา ผมไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้ เลยถามเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพัก ก็ส่งให้คนในร้านข้าวบางคนดู ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย 17 อยู่ด้วยกันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ครับ มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอ และตอนนี้เธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกว่าเธอท้อง แต่แฟนเธอบอกว่าให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกไปจากบ้าน และไม่กลับมาอีกเลยครับ มันก็เลยทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมา เพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือแค่เธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจ พอเพื่อนออกไปได้สักพัก เธอผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั่นเลยครับ กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับมาจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอ เลยนำศพเธอกลับไปยังบ้านเกิดเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลังครับ ป้าบอกว่า เธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปเมื่อ3 เดือนก่อนที่ผมจะมาอยู่ ผมทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่ใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่ผมคนเดียว ขณะที่ผมเล่นเกมอยู่น่าจะ5 โมงเย็น ผมได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำปังปังปัง เสียงดังมากครับ มันดังมาจากห้องเราเอง ผมได้ยินเสียงผมก็สะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนอะไร วันนั้น ทำได้แค่เก็บความสงสัยเอาไว้ครับ หลายวันผ่านไปขณะที่ผมนอนอยู่ ผมได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปมา ผมก็ทำเป็นไม่ได้ยินเสียงแล้วก็นอนต่อ และก่อนนอนคืนนั้นผมพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้ มาบอกหวยในฝันด้วยล่ะ และถ้าอยากได้อะไรก็จะให้ ตอนนั้นพูดออกมาด้วยความโมโหไม่ทันได้คิดอะไรครับ และผมก็หลับไป ปรากฏว่าคืนนั้นครับ ผมฝันเห็น ตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วผมก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆมีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอน แล้วหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น ผมได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องหน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบครับ สักพัก เห็นเป็นเงาดำๆรูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียงและพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่เหรอ ผมก็ตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมา2 ตัว พอผมตื่นมาตอนเช้าโทรให้น้องซื้อให้ ผมก็ซื้อนะ5 บาทผมไม่ชอบเล่นหวย ปรากฏว่าพอวันหวยออกผมถูกครับ ผมโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร หลังจากนั้น ผมก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยครับ ช่วงนั้นผมไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวผมยังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนก็ทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นผมไม่สบายบ่อยมาก เป็นๆหายๆมีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆก็อยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น ผมเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกันเลย ผมก็ตอบตกลงเพราะมีเพื่อนกลับครับ พอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าก็ดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด พอตื่นเช้ายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่าและเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ครับ พอเดินเข้าไปในศาลา พระก็พูดว่าโยม พาใครมาด้วย ผมก็หันหลังกลับไปมอง ไม่มีใครครับ พระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย ผมเลยลองเชิญกับพระรูปนั้นดู ว่าที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง พระท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง ผมถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน ผมถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร พระท่านตอบว่า แล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ ผมก็นั่งคิดสักพัก ก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ พระท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา ผมเลยถามว่า แล้วเขาต้องการอะไรครับ พระท่านตอบว่า เขาต้องการชีวิตของโยม แต่ดีนะ ที่ดวงโยมยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหมเรา ผมตอบว่าใช่ครับ ท่านบอกว่าไม่แปลก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ผมเลยถามพระว่าพอมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายใน3 วัน ไม่งั้นตาย สรุป ทางแก้ก็คือ ไปรดน้ำมนต์7 วัด ภายในวันเดียวต้องได้7 วัด และต้องทำภายใน3 วันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก ผมกับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามา ยายก็พาผมไปรดน้ำมนต์7 วัด หลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยเจอเธออีกเลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ถ้าเล่าผิดพลาดตรงไหน และไม่ถูกใจใคร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ